ก็คือผมมีเรื่องหนึ่งคืออยากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า
อืม อืม
ในส่วนผมเองที่ผมโดนคดีที่สภ.เมืองอยุธยานะ
ครับ
เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากว่าวันนี้อาจารย์ก็ได้เห็นจดหมายจาก
อืม ครับ
ผู้กำกับสภ.พระนครศรีอยุธยา
อืม
นะ ออกหมายจับผมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ
อืม
แล้วก็อ้างว่าส่งหมายเรียกผมสองครั้งไม่ได้เนื่องจากบ้านผมรื้อ ถอน
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือ ออกหมายเรียกผมเนี่ย
อืม
นะครับให้ไปพบวันที่สี่มิถุนาแต่ออกหมายจับผมสามสิบเอ็ดพฤษภา
อืม ครับ
นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเทศบาลปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยนะ
อืม
เขาได้ทำหนังสือเนี่ยให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสภ.พระนครศรีอยุธยาเนี่ย
อืม
ไปตรวจบ้านผมนะ
ครับ
วันที่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับมียี่สิบสองพฤษภานะให้ไปตรวจบ้านผมว่ามีมีไหมปรากฏว่าพนักงานสอบสวนไม่ไปที่ที่บ้านผมนะ
ครับ เอาทำไมล่ะ
อ่าแต่ทำพยานหลักฐานเท็จทำพยานหลักฐานเท็จว่าบ้านผมถูกรื้อถอนไปแล้ว
อืม ครับ
อ่าอันนี้ทางเทศบาลมีหนังสือตอบกลับมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
โอ้
ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้มาให้มาไปบ้านผมเนี่ยแต่ไม่ยอมมา
โอ้
อืมเนี่ย
ทำไมเขากล้าทำขนาดนั้นนะ
ที่สำคัญวันนี้จด
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันผมผมบอกได้เลยว่ามีใบสั่งแน่นอน
อืม อืม
แต่อาจารย์เห็นจดหมายไหมครับที่ผมผมส่งให้อาจารย์ดู
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะ อาจารย์ตั้งข้อสังเกตไหมว่า เราเป็นผู้ต้องหานะครับ
อืม
นะ บอกว่าทาง ผู้กำกับเนี่ย
ครับ
ได้ทำจดหมายมาถึงผมว่า
อืม
ให้ผมเนี่ยในฐานะผู้ต้องหาเนี่ยให้ยื่นพยานหลักฐานเนี่ย
อืม ครับ
ภายในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ครับ
หากท่าน ทำให้การในวันนี้ถือว่าท่านสละสิทธิ์
ครับ
อาจารย์งงไหมอาจารย์เป็นนักกฎหมาย
เดี๋ยวสักครู่นะอ่า
ฮัลโหลครับอาจารย์ครับ
ครับครับเอาเชิญเลยเอาใหม่เอาต่อเลยฮะอ่ะ
อาจารย์งงไหมครับอาจารย์เป็นนักกฎหมายเนี่ย
อืม
ผู้ต้องหาเนี่ยจะทำคำให้การเนี่ยนะครับก่อนสั่งฟ้องเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าหรือไปร้องขอความเป็นธรรมที่อัยการก็ได้ถูกไหมเพื่อให้สอบเพิ่มเติม
ใช่ครับเพราะคดีนี้ไม่มีความจำเป็นเพราะผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัว
แล้วอาจารย์ที่ดูมาส่งจดหมายให้ผมว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมต้องทำคำให้การ
อืม
ทั้งที่จับผมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะ
ครับ
ผมตั้งข้อสังเกตว่าสภ.พระนครศรีอยุธยาเนี่ยทำคดี
อืม
กับผมแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า
อืม
แต่ทำไมวันนี้จดหมายมาถึงผมเนี่ยบอกว่าให้ผมยื่นคำให้การเนี่ย
อืม
นะครับถึงวันนี้วันสุดท้ายนะครับ
อืม
แล้วก็หากท่านไม่ดำเนินการยื่นยื่นพยานหลักฐาน ต่อพนักงานสอบสวนถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
อืม
อาจารย์คิดว่าผมส่งส่งฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบไปชิงโชคมาเนี่ย
<laughs> ครับ
นะ
อ่า
ถึงถึงบอกให้ผมสละสิทธิ์เนี่ย
อืมมันเป็นสิทธิ์ขั้นขั้นพื้นฐานนะสละไม่ได้นะ
ก็ผมถามอาจารย์ว่ามีที่ไหนในโลกว่า
อืม
ผู้ต้องหาไม่มีสิทธิ์ยื่นคำให้การถ้าเลยวันที่สิบสี่มิถุนายนถือว่าท่านสละสิทธิ์
เออ อืม เออ
ในจดหมายอาจารย์ก็เห็นอยู่แล้ว
ครับมันต้องให้โอกาสผู้ต้องหาสู้คดีอย่างเต็มที่สู้คดีเต็มที่
ตกลง ไม่ปฏิบัติปฏิบัติกับผมคนเดียวหรือว่าปฏิบัติทุกคนเนี่ยผมถามหน่อย
นั่นน่ะสิ ตั้งคำถามไปถึงใครนะ
ถูกไหม
ถึงใครฮะตั้งคำถามใครฮะ
ตั้งคำถามไปถึงพนักงานสอบสวนเนี่ยตั้งคำถามถึงผู้กำกับสภ.พระนครศรีอยุธยาเนี่ย
อืม ครับ
ผมถามว่า คุณออกหมายจับผมก็ทำแม่งทำแม่งอยู่แล้วแปลกๆอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วคุณยังมาทำจดหมายถึงผมแปลกๆอีกว่าให้ผมเนี่ยส่งพยานหลักฐานเนี่ยที่จะแก้ต่างเนี่ยภายในวันที่สิบสี่มิถุนายนหากไม่ทำเนี่ย
เออ เออ กระชั้น เออ
ถือว่าท่านสละสิทธิ์
อืมกระชั้นชิด
มันไม่ใช่กระชั้นชิด
อืม
มันไม่มีหลักกฎหมายแบบนี้ไอ้นี่เปิดไปที่ไหนอายทั่วโลกอ่ะ
ครับ อืมโอ้ก็อืม
ทำให้ทำให้ทำให้ผมมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติเฉพาะผมอย่างเดียวไง
ครับ อืมครับ
ถูกไหม
ครับ
มันตลกอ่ะ
แล้วเขามีเรื่องอะไรกับคุณหรือเปล่านะอัจฉริยะ ไอ้พนักงานสอบสวนพวกนี้ตำรวจพวกนี้
ผม ผมก็ไม่รู้นะ
เออ
คือคือผมก็เรียนอาจารย์ว่า
อืม
จริงๆเนี่ย ผมช่วยงานตำรวจมาเยอะนะ
ครับ
ในการจับกุมคนร้าย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำวันนี้เขาจะได้อะไรจากผมนะ
อืม
เขาได้ความสะใจเหรือว่าผมถูกออกหมายจับ
อืม
เขาคิดว่าเขาจะสั่งฟ้องผมง่ายๆเหรือ
อืม
เออ มันไม่ใช่มันไม่ใช่คดีฆ่าคนตายไม่ใช่คดี ไม่ไม่ใช่คดี
ยัด
ไม่ใช่คดีข่มขืนและฆ่า
ไม่ใช่คดียา
อันนี้เป็นคดีที่
ไม่ใช่คดียาเสพติด
ที่อ้างว่า
อืม
อ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนอีสานใช่ไหม
อืม อืม
ผมถามว่าวันนี้
เดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาณไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวโทรใหม่อืมเดี๋ยวเอาใหม่นะนะครับแหมกำลังมันเนี่ยนะสัญญาณไม่ดีตะกี้เดี๋ยวใหม่นะนะครับอ้าว อ่าเอาใหม่นะอ่า <coughs> ฮัลโหล
อ่าครับ
อ่าชัดเจนแล้วเอาว่าไปเอาแล้วเชิญเลยครับอ่าอ้าว
อ่า ก็คือ
ว่าต่อ
อยู่ก็มากล่าวหาผมอย่างเงี้ยทั้งที่ยังไม่ได้มีการสอบสวนเสร็จสิ้นเลยถูกไหม
ครับ อืม
แล้วผมถามว่าวันนี้ ผมผมขนาดผมเป็นคนมีชื่อเสียงนะจะโดนกระทำแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม
แล้วประชาชนชาวบ้านคนยากจนอ่ะ
ตาดำ
จะได้รับความเป็นธรรมเออยังไงอ่ะผมถามหน่อย
ๆอืมครับ
เออ
อืม ตั้งคำถามไป
ถูกไหม ก็ตั้งคำถามว่า เรา เราก็เป็นคนมีความรู้อ่ะ
ครับ
นะแต่ทำไม จะทำกับเราแบบนี้แล้วทำแล้วได้อะไรผมถามหน่อย
อืม
ตำรวจภาคหนึ่งไม่ใช่มีเป็นคนขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับผมบอกก่อน
อืมอืม
นะไม่ใช่เป็นคนขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ
ครับ
เวลาที่ผม สวนกลับเนี่ยอย่าร้องนะครับผมบอกก่อน
ครับ อืมนะครับ
อ่าอย่าร้องนะครับที่ผมสวนกลับอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เนี่ยผมว่างพอดีอาจารย์
ครับครับ
อ่าผมก็จะเดินสายร้องเรียนละทีนี้
อ๋อจัดจัดอีเวนต์นะเอาเอาแบบเขาบ้าง
อ่าผมจะจัดอีเวนต์อีเวนต์ให้ภาคหนึ่งโดยเฉพาะเลยครับนะ
ครับ อ๋อหลายหลายอีเวนต์ไหม
อ่า หลายอีเวนต์ครับผมจะไปทั้งที่จเรตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ไปทั้งที่กรรมาธิการปปชนะครับในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษา
แล้วแล้ว อ๋อ อ๋อ ใต้ใต้ใต้ถุน
กรรมาธิการปปช
ใต้ถุนรัฐสภาจะไปแถลงข่าวได้ไหมใต้ถุนนะ
ไปไปแถลงข่าวด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยที่มีมีมีตำรวจเนี่ยตั้งแก๊งนะครับ
อืม
เรียกรับสินบนล้อแม็ก
อืม โอ้เหรอ
ในภาคหนึ่งครับล้อแม็กครับล้อแม็กล้อแม็กรถยนต์เนี่ยครับ
อืม อืม
ปรากฏว่าไปจับแล้วก็ไปรีดไถเงินเขา
โอ้เหรอครับ
เดือนเดียวได้ไปสิบกว่าล้านอาจารย์
โอ้ดีนะกำไรดีอืม
อ่าเดือนหนึ่งได้สิบกว่าล้านนะครับ
อืม
ไปถึงเนี่ยก็เอาหมายค้นเนี่ยไปถึงค้นเขาค้นของเขาปรากฏว่าไม่รู้รวบยอดมาก่อนล้านหนึ่งอ่าสมมติ
ครับ ครับ
ของกลางล้านหนึ่ง
อืม
เฮ้ย อยากเหลือห้าหมื่นไหม
ครับ
เอามาสามแสนเอามาสี่แสน
โอ้โหขนาดนั้นเนี่ย
แล้วตอนนี้อาจารย์รู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น
อืม
คดีค้างอยู่ที่โรงพักครับไม่กล้าสั่งฟ้องไม่กล้าดำเนินคดีไปถึงศาล
เอาทำไมล่ะครับ เอาเอาทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เอาก็ก็นี่ไง ก็ถูกผมร้องไง
ครับ
ตอนนี้คดีก็เลยซ่อนอยู่ในโรงพักต่างๆทั่วภาคหนึ่งไง
ครับ
ผมก็เลยผมก็เลยจะไปร้องท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทให้ตั้งกรรมนั่งคณะคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบ
อ๋อประธานอ่าการมาธิการปปช
ใช่ให้ให้ให้ตรวจสอบการทุจริตครั้งนี้ของ
อืม
ของ ทีมงานของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ครับ
อ่าชุดเฉพาะกิจอ่ะเขาเรียกชุดเฉพาะเก็บอ่ะไม่ใช่ชุดเฉพาะกิจชุดเฉพาะเก็บเนี่ยนะ
อืม ครับ อืม ครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับอ่ะครับเอาวะครับ
อ่า อ่านี่แหละ ก็นี่ไงส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ แล้วก็เรื่องที่มีการ รีดไถตำรวจด้วยกันเองอีกอ่ะ
อ้าวโอ้โหขนาดนั้นเนี่ย
อ่ารีดไถตำรวจด้วยกันเองแล้วก็เอามาเลี้ยงดูปูเสือนาย
โอ้โห
อันนี้ก็มีหลักฐานใบโอนเงินมีเลขบัญชี
หลักฐานนี่ชัด
มีทุกอย่างมี
หลักฐานครบเลย
หลักฐานภาพทางไลน์ข้อความทางไลน์ที่มีการเรียกรีดเงินตำรวจระดับผู้กำกับ
อืม อืม
นะครับ อ่า ตั้งยี่สิบเจ็ดโรงพักอ่ะ
โอ้โหนี่งานใหญ่นะเนี่ย
อ่าแล้ว ก็เรื่องที่สามนะเรื่องของการทุจริตการ ยิงปืนอ่ะไปฝึกยิงปืนอ่ะแล้วก็เอาเงินของอบจเนี่ย
เออ อืม ครับ
นะครับมาใช้แล้วก็บอกว่าไม่ได้ยิงจริงอ่ะ
ครับ
นะไม่ได้ยิงจริง
อ๋อยิงทิพย์ว่าไงยิงทิพย์
นะ ใช่ยิงทิปอ่ะ
เออ
จัดอีเวนต์สามวันแต่ยิงแค่เปิดงานวันเดียวและที่เหลือสองวันก็ไม่ได้ยิงแล้วก็เอาเงินของอบจมาใช้กัน
อืม ครับผม
ในการทุจริต อ่าในการทุจริตคอร์รัปชันกันอ่ะ
อ่า
อืม
ครับ
เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการเปิดบ่อนการพนันและถูกจับได้เนี่ยในช่วงโควิด
โอ้โห
สิบเก้า เนี่ย
โอ้โห นี่
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะอาจารย์
เออ
ถูกตั้งกรรมการสอบตั้งแต่ผู้บัญชาการยันถึง ไอ้ตำรวจชั้นประทวนถูกไหม
อืม
สองร้อยสองร้อยกว่าคนอ่ะ
เออดำเนินการทางวินัย
แต่ภาคหนึ่งถูกภาคนั้นนั้นยังไม่ได้มีใครถูกจับนะ
ครับ
อ่าที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองไม่ได้มีไม่ได้มีการถูกจับบ่อนนะ
ครับ
แค่ว่า มีการจากหลงจู้
อืม
ถูกไหม
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นคลัสเตอร์โควิด
ครับ
แต่ภาคหนึ่งเนี่ยถูกจับบ่อนโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ
นะ ถูกจับทั้งในภาคหนึ่งหลายแห่งและ และคนถูกจับเป็นร้อยร้อยคนนะแต่ทำไมถึงไม่มีการตั้งกรรมการสอบ
ครับ เออ
ทำไมไม่มีการให้ความเป็นธรรมเหมือนภาคสองบ้างในการตั้งกรรมการสอบ เนี่ยทางจเรตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบวินัยหรือสอบสอบข้อเท็จจริงเหมือนทางภาคสองบ้าง
ครับผม
วันนี้ภาคสองโดนสองร้อยกว่านายแต่ทำไมภาคหนึ่งมีการจับบ่อนการพนันขนาดใหญ่เนี่ยหลายบ่อนเนี่ย และทำไมไม่เห็นมีการตั้งกรรมการสอบผู้บัญชาการหรือหรือตำรวจประทวนหรือระดับผู้การจังหวัดบ้าง
ครับ
อ่าเนี่ยผมได้รับการร้องเรียนจากตำรวจชั้นประทวนของตำรวจภูธรภาคสองนะครับที่ร้องขอความเป็นธรรมมา
อืม ครับผม
บอกว่าไปขอความเป็นธรรมนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ยังยังไม่รู้ว่าจะรอดไหมเลยแต่ขอให้ผมช่วยเป็นกระบอกเสียงในการว่าทำไมถึงเลือกปฏิบัติเฉพาะภาคสองทำไมภาคหนึ่งไม่ไม่ยอมปฏิบัติด้วย
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
ตำรวจยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยและชาวบ้านอย่างพวกเราจะได้รับความเป็นธรรมยังไงในเมื่อจะมีการเลือกที่รักไม่ได้ชังอันนี้ภาคหนึ่งไม่โดนภาคสองโดน
ครับ
อ่าเนี่ยผมผมผมให้ข้อคิดว่า
ครับ
ขนาดตำรวจด้วยกันเองยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยในการตั้งกรรมการสอบเรื่องบ่อนการพนัน
อืม อืม
ทั้งนั้นที่ภาคหนึ่งเนี่ยจับบ่อนการพนันขนาดใหญ่ในจำนวนมาก
ครับ
หลายแห่งโดยส่วนส่วนกลางมาจับนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ท้องที่จับนะครับ
อืม ครับ
อ่าแต่ทำไมภาคสองเนี่ยเขาไม่ได้จับบ่อนเลยทำไมถูกตั้งกรรมการสอบตั้งสองร้อยกว่านายผมถามเจรตำรวจแห่งชาติว่า
ครับ
จะให้ความเห็นเรื่องนี้อย่างไร
อืม
อ่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับก็รับจดหมายผมด้วยไอ้ยี่สิบสองยี่สิบสองรับจดหมายผมด้วยแล้วกันผมจะไปร้องทุกข์
ครับ ครับ เออ อ่าอี
นะให้เจรตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเหมือนเหมือนภาคสองเพื่อให้ความเป็นธรรมกับภาคสอง
ครับ
นะครับในการตั้งกรรมการสอบภาคหนึ่ง
อืม
นะเนี่ยผมถามมาเรื่องนี้มันต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยกันเองดิ อ่าเราฐานะพลเมืองดีเราก็ไปร้องเจรตำรวจให้ตั้งกรรมการสอบเหมือนภาคสองถ้าหากคุณไม่ทำคุณก็ละเว้นปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
เจรตำรวจชาติก็ต้องโดนเองอ่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าเพื่อความเป็นธรรมไง เนี่ยคือสิ่งที่ผมผมอยากจะชี้แจงว่า คือไม่ใช่คุณมีดาวแล้วคุณจะรังแกประชาชนนะอย่างพวกเราได้ทุกคนไม่ใช่
อืม ครับ
เราสู้มาเก้าปี
ครับ
เราเคยถูกรังแกจนนั่งบนถนนมาแล้วนะ
อืม
แต่เก้าปีที่แล้ว กับปัจจุบันนี้มันคนละแบบนะ
อืม
อ่า ตอนนั้นผมเป็นเหมือนเด็กจบใหม่มันเหมือนเด็กหัดกินนมอ่ะอาจารย์
ครับผม
แต่ตอนนี้ผมเป็นคนแก่แล้วเหมือนอาจารย์แล้ว
อืม ครับ
อ่าความเก๋าประสบการณ์อะไรมันสอนเราหมดว่าเป็นนักสู้
อืม
นักรบ
แล้วทำแบบนี้ไม่กลัวเขากลั่นแกล้งเหรอทำแบบนี้ไม่กลัวเขากลั่นแกล้งเหรอ
ถูกไหมครับเป็นนักรบอ่ะ เรายิ่งกลั่นแกล้งยิ่งชอบก็สวนกันไปคนละหมัด
อืม
ทนายเราก็มี
ครับ
นะเมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักธุรกิจผมก็ไม่รู้ภาษีภาษาหรอกไม่รู้กฎหมายผมก็ถูกทนายหลอกต้มเอาเงินไปเยอะเหมือนกัน
อืม ครับผม
อ่าถูกไหม
ครับ
คือคือบางคนบอกจะไม่มีเรื่องตำรวจเลยมีเรื่องตำรวจแล้วเหนื่อย
ครับ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่เคยมีเรื่องกับใครนะอาจารย์ผมมีแต่ช่วยเหลือตำรวจแล้วก็รักตำรวจมากกว่าตำรวจรักผมอีก
อืม ครับผม
แต่สิ่งสำคัญคืออย่ารังแกกัน
ครับ
พี่น้องประชาชนคนในประเทศต้องฟังนะครับว่า ถ้าเราเนี่ยไม่รับความเป็นธรรมแล้วก็รังแกเราเนี่ย
อืม ครับ
ขอให้เราสู้เท่านั้นแหละครับเขากลัวเราแน่นอน
อืม
อย่าไปกลัวเขามีปืนอยู่ข้างเอวแล้วก็มีกฎหมายอยู่ในมือแล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้ไม่ใช่ไม่จริงครับ นะ อย่าไปสนอย่าไปเชื่อว่าไอ้นั้นมันยุคสมัยโบราณแล้ว ปัจจุบันนี้เนี่ยมีสิ่งที่เราสามารถที่จะร้องเรียน มันเป็นสังคมออนไลน์ที่เราเปิดโปงได้เราสามารถแฉได้นะ
ครับ อืม ครับ
มันน่าจะมีรายการแฉแต่เช้าได้ไงถูกไหม
อืมครับ
อ่า นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมให้สู้
อืม
สู้กับมันไป นะช่องทางร้องเรียนก็มี
อืม
ช่องทางสื่อมวลชนก็มี ช่องทางปปชก็มีช่องทางปปปก็มี
ครับ อืม
ช่องทางกรรมาธิการก็มีถ้าเราไม่รับความเป็นธรรมเกี่ยวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ตำรวจไม่มีสีขาวครับผมบอกให้เลย
อืม
นะจะมีดำมากดำน้อยก็นั่นแหละ
ครับ อืม
เราพวกเราคนก็ไม่ใช่คนดีทั้งทุกคนหรอกผมบอกให้เลย
ครับ ครับ
อย่างผมก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะแต่ผมก็ไม่เคยเลวทรามบัดซบถึงขนาดต้องไปแกล้ง นะออกหมายจับคนนั้นคนนี้หรือไปแกล้งรังแกเขาไม่ใช่
อืม
นะครับ
ครับ
ทุกอย่างตรงไปตรงมา
อืม
แต่ถ้ารังแกกันก็ต้องสู้กัน
ครับ
เราไก่ชนกันนะ
ครับ
ไม่ใช่ไก่ตอน
อืม ครับ
นี่แหละครับ
อืม
ก็สิ่งที่จะทำก็เดินหน้าต่อไปครับนะ
อืมก็แสดงว่าอ่าอ่าอาทิตย์
พวกเราก็รุ่นแก่ลายคามแล้ว
อาทิตย์นี้ก็หลายอีเวนต์ใช่ไหมพรุ่งนี้เริ่มจากแต่สิบสี่นาฬิกาอีเวนต์แรก
หลายอีเวนต์ครับ
ฮะอีเวนต์แรกไปสิบสิบครับ
ก็เราก็ ก็ผมผมก็ทำงานผมอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วอาจารย์
ครับครับ
นะ เพราะว่าพวกเราก็พวกแก่ชรากันแล้ว
ครับอืม
อยู่ได้อย่างมากอีกไม่เกินสิบปีแล้ว
ครับอืม
แต่เรายังมีลมหายใจเราก็จะทำความดีเพื่อชาติเพื่อ ประชาชนคนยากจนต่อไป
ครับ
เพื่อสังคมที่ดีขึ้นนะ
อืม
เราเราก็ยังยืนหยัดเหมือนเดิมอะในการ
ครับ
ในการ ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนะในวงราชการเราก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพแล้วก็ช่วยเหลือคนยากจนที่ไม่รับความเป็นธรรม
อืม ครับ อืม
นะครับเหมือนสโลแกนของอาจารย์ก็คือทนายคลายทุกข์แต่ของผมก็คือชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
อืม
นะจะอยู่จนอยู่กับผมไปจนผมตายอ่ะชมรมช่วยเหลือกรรม
ครับ นี่เขาเขาเห็นได้ข่าวว่าคุณโดนกลั่นแกล้งจนเฟซเฟิร์สอะไรเฟซบุ๊กอะไรโดนปิดไปหมดเลย
เฟซบุ๊กก็เฟซบุ๊กก็ถูกปิดอ้างว่าเป็นภัยความมั่นคงต่อประเทศ
คนตามเป็น คน คนตามเป็นล้านล้านเนี่ย
อาจารย์คิดดูดิ
เออคนตามเป็นล้านเอฟซี
คนดังเป็นล้านคนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอ้างว่าผมเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ
<laughs>
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศตรงไหน
อืม
เราก็ไม่ว่านะ
อืม
เราก็เอาอดทนไม่มี เฟซบุ๊ก ก็ไม่มี เฟซบุ๊ก
ครับ
แต่เราแต่เราประเภทแบบที่เรามีชื่อแล้วเราพูดตรงๆว่าเรามีชื่อแล้วแล้วเราก็ไม่เคยมีชื่อเสีย
อืม ครับ มีผลงานผลงานในการช่วยเหลือประชาชน
นะ ชาวบ้านก็ขอความช่วยเหลือเราเนี่ยใช่ชาวบ้านก็ร้องขอความทำเรามาทุกวันช่วยโน่นช่วยนี่ทุกวัน
อืม อืม เอฟซีบอก
อย่างวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็มี
ครับ
ก็มีแพ้คดียาเสพติดนะครับ
ครับ
ยาไอ ยาบ้าสองล้านเม็ด
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะยาบ้าสองล้านเม็ดนะ
อืม
อ่าและยาไอซ์สองกิโลกรัม
ครับ
นะ ก็เนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลเพื่อประกันตัวอีกครั้งโดยใช้เงินสดของกอง
อืม
ยุติธรรมที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับอนุมัติมาให้นะครับสองล้านบาท
อืม ครับ
แล้วก็ยื่นยื่นเงื่อนไขกำไรข้อเท้า อี เอ็ม อีกคู่หนึ่ง
ครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ เราก็จะเป็นวันนัดพร้อม
อืม
เราก็จะ ให้ศาลเนี่ยท่านเห็นพยานหลักฐานของเราว่าเขาไม่ได้เป็นคนส่งยาเสพติดจริงๆเขาถูกเอาคนร้ายเนี่ยเอาบัตรประชาชนไปใส่
ครับ อืม อ่าฮะ
เอาชื่อไปใส่นะครับ
ครับ
ชื่อนามสกุลไปใส่แล้วก็
อืม
อ้างว่าเป็นตัวเขานะครับแล้วเราก็มีพยานหลักฐานโดยเป็นนิติวิทยาศาสตร์ภาพในขณะที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็มีผลสแกนมือ
อืม ครับ
นะครับในในขณะที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพไม่ได้ไปส่งยาที่เชียงราย
อืม
นะครับในเวลาที่เกิดเหตุนะ
ครับ
อันนี้ที่จะเป็นหลักฐานในการช่วยเหลือ แพะคดียาเสพติดนะครับ
ครับ
อืม
อืม
อย่างนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับยี่สิบเอ็ดเดือนนี้นะ
ซึ่งซึ่งวันนั้นเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ
อืม
part เช้าก็ ถูกนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยฟ้องนะครับผมก็เอาพี่วินัยไปแก้นะครับแก้คดีนะครับยี่สิบเอ็ดคุณจุรินทร์ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมาได้เลยผมพร้อมสู้อยู่แล้วนะครับมันถึงเวลาที่ผมพร้อมสู้เรื่องคดีที่คุณมาฟ้องผมหมิ่นประมาทนะครับ
โอ้ อืม ครับศาลศาลไหนครับศาศา ศาลศาลไหนครับ
อ่าแล้วก็พรบคอมนะ แล้วก็อีกคนนึงก็ให้ ทนายผมอีกคนนึงก็ไปช่วยเรื่องแพะยาเสพติดที่อาญารัชดาเหมือนกัน
โอ
นะครับก็วัน้นั้นก็วิ่งรอบสองสองงาน
อืม
วันเดียวยี่สิบเอ็ดนะครับ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
นะอันนี้เราก็ทำทำควบคู่กันไป
อืม ครับ โอ้ทาง YouTube นี่เออหัวจงหัวใจเต็มไปหมดเลยนะเยอะแยะนะครับ
เหนื่อยมันก็มีความสุขนะอาจารย์ได้ช่วยเหลือคนที่เขามีความทุกข์ถ้าเราได้ช่วยเขาถ้าถ้าเราได้ช่วยเขาให้เขาพ้นจากมลทินที่เขาไม่ได้ไม่ได้ค้ายาเสพติดแล้วเขาต้องเป็นแพะสีขาวจริงๆเนี่ย
เออ อืม อืม
ผมคิดว่ามันก็คือความสุขของเราในในบั้นปลายชีวิตนะแล้วก็เราถือว่าเราได้ทำบุญนะครับในการช่วยเหลือคนที่บริสุทธิ์และต้องไปติดคุกอยู่ในเรือนจำ
อืม ครับ
นะ
อืม
ให้เขาออกมาอยู่กับครอบครัวเขาที่เขามีลูกเล็กๆคนหนึ่งนะเด็กคนเนี้ย
โอ้ย ครับ
อันนี้คือความสุขของพวกผมนะ
ครับ
โดยที่ไม่ได้เงินได้ทองนะครับ
อืม
เราช่วยเขาฟรีนะ
เหรอ
ช่วยเขาฟรีเพราะว่าเขาเป็น
อืม
ยากจน
ครับนี่ดูโอ้หัวใจที่ส่งให้คุณ
โทษประหารชีวิตนะครับอาจารย์เด็กคนนี้
ครับอืม หัวใจเยอะเลยเนี่ย
ก็วันนี้ก็พอสมควรนะครับ
นะมีเนี่ยหัวใจ
ก็รบกวนอาจารย์แค่นี้แล้วก็ขอบคุณ
นะอ่ะ ครับ เอฟ ซี
ก็ครับขอบคุณอ่า เอฟ ซี ของอาจารย์เดชาทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับ
เออ เออ
ที่ยังคิดถึงผมแล้วก็นะครับให้กำลังใจผมมาก็ขอบคุณทุกทุกทุกท่านนะครับถึงแม้ไม่มี
อืม ครับ
Facebook และบางทีก็ต้องมาใส่ เกาะอาจารย์เดชาไลฟ์สดมั้ง
อืมครับครับดีครับเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยคุณอัจฉริยะไปดูใน Facebook ทนายคลายทุกข์แล้วก็ใน YouTube นะครับหัวใจเยอะแยะนะ นะหัวใจเยอะมากเลยเนี่ยคุณมาเนี่ยผมจัดเองยังไม่มีหัวใจขนาดนี้นะเนี่ยเนี่ยคุณเนี่ยหัวใจเยอะนะแสดงคนยังคิดถึงคุณเยอะฮะ
ครับ ครับ ก็คิดถึงไม่เป็นไรครับเราก็อยู่กันไปนะครับ
อ่าคิดถึงคุณเยอะเลย
บางอย่างเราช่วยได้เราก็ช่วยนะครับเราช่วยทันทีแต่ถ้าเราช่วยไม่ได้เราก็จะบอกตรงๆว่าช่วยไม่ได้นะครับ
ครับ เนี่ย อ่าสู้สู้อ่ารักพี่อาจโอ้โหนี่บานนะคุณเห็นนะคุณจะปลื้มน้ำตาไหลนะคุณไปดูเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ก็ผมก็เชื่ออยู่แล้วครับว่าคือพ่น้องประชาชนรักความเป็นธรรมเยอะนะครับแล้วก็รักความยุติธรรมเยอะ
และ เออรักพี่อาจี มาบ่อยๆ เออสู้สู้พี่พี่อาจสู้โอ้โหนี่คุณไปดูดิ
เรา
นะทั้ง
มันไม่สู้ไม่ได้อาจารย์ไม่สู้เขาก็กระทืบเราตาย
เหรอเนี่ย
เราต้องสู้อยู่แล้วครับ
โอ้ยิ่งยิ่งทั้ง Facebook ทั้ง YouTube YouTube นี่บานเลยคุณไปดูนะคุณไปดูนะเดี๋ยวอย่าลืมไปดูย้อนหลังนะ
ครับ
นะครับ โอเคนะครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ